ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่ที่จะช่วยเหลือประชาชนชาวไทยในด้านปัญหาสุขภาพอนามัย โดยทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านวิทยาศาสตร์ การวิจัยและเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ก่อเกิดประโยชน์ต่อปวงชนชาวไทยและประเทศชาติอย่างยั่งยืน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทรงมีความห่วงใยราษฎร และทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ตั้งแต่โรคเริ่มแพร่ระบาด และทรงติดตามศึกษา วางแผนแนวทางเร่งสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดของโรค ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ทรงเล็งเห็นว่านอกจากการใช้วัคซีนเพื่อป้องกันการติดเชื้อแล้ว สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ การพัฒนายาเพื่อการรักษาโรคโควิด สิบเก้า เนื่องจากเชื้อไวรัสมักมีการกลายพันธุ์ อาจทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนลดน้อยลงได้ การเร่งพัฒนายาเพื่อรักษาโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงมีความจำเป็นเร่งด่วน โดยในฐานะที่ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ ทั้งด้านเคมีและด้านชีวการแพทย์ ทรงเพียรพยายามหาทุกวิถีทางเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของรัฐบาล ทรงเริ่มโครงการวิจัยเพื่อเร่งพัฒนาในรูปแบบต่างๆ โดยทรงค้นพบขั้นตอนการสังเคราะห์ยาโมนูพิราเวีย และทรงประสบความสำเร็จ สอง วิธี วิธีที่หนึ่ง เป็นการสังเคราะห์โดยการใช้สารเคมีในกระบวนการทางอินทรีย์เคมีสังเคราะห์เพียง สาม ขั้นตอนในเวลา สาม วัน จากสารตั้งต้นที่หาซื้อได้ในราคาไม่แพง โดยคำนวณค่าใช้จ่ายในการผลิตประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งคอร์สของการรักษา คือ ห้า วัน ในขณะที่ยาที่ประกาศขายในต่างประเทศ ขณะนี้มีราคาประมาณ เจ็ดร้อย เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทต่อหนึ่งคอร์ส วิธีการแบบที่สอง เป็นการใช้เอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา โดยใช้ขั้นตอนเพียง สอง ขั้นตอน เพื่อเติมหรือปรับเปลี่ยนโครงสร้างที่จำเป็นเท่านั้น และใช้เอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา สามารถลดค่าใช้จ่ายได้ซึ่งขั้นตอนนี้ลดความซับซ้อนในการจัดการกับปฏิกิริยาอีกด้วย ทั้งนี้องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงมีพระกรุณาธิคุณพระราชทานเทคโนโลยีการสังเคราะห์ยาโมนูพิราเวียที่ทรงประสบความสำเร็จแก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพื่อนำไปต่อยอดการผลิตระดับอุตสาหกรรมให้แก่ประชาชนคนไทยทุกคน
ข้าพเจ้า ยินดี มอบ เทคโนโลยี การสังเคราะห์ โมลนูพิราเวียร์ ให้ แก่ท่านนายกรัฐมนตรี เพื่อให้ประชาชน ไทยทุกคน โดยขอ ให้มอบให้ กระทรวงสาธารณสุข รับไป พิจารณา ดำเนินการ ต่อไป การระบาดของเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า หากมองในมุมบวก จะพบว่า ทำให้เกิดความ สามัคคี ร่วมมือร่วมใจ ของทั้งภาครัฐ และเอกชน เพื่อ ผนึกกำลังช่วยเหลือประเทศชาติ ในยามวิกฤต
รัฐบาลได้สนองพระดำริโดยจัดตั้งคณะกรรมการร่วมเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และกระทรวงสาธารณสุขเพื่อขับเคลื่อนพัฒนาต่อยอดความสำเร็จที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ทรงประสบความสำเร็จสองวิธีซึ่งจะทำให้ประเทศไทยมีศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตตัวยาได้ภายในประเทศ ด้วยพระวิสัยทัศน์กว้างไกลขององค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์การสร้างความมั่นคงทางยาและเวชภัณฑ์ให้แก่ประเทศเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับภาวะวิกฤตซึ่งเกิดจากโรคอุบัติใหม่ในอนาคต เพชรมณีแสงเพชรข่าวในพระราชสำนักเรียบเรียง